ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านกกตูมแล้วใช่ไหมคะคุณลุง
บ้านกกตูม
ตอนนี้มาถึงบ้านกกตูมแล้ว คนก็กำลังเลิกงานใช่ไหมคะเนี่ย
จากโรงเรียน
อ๋อเลิกโรงเรียนเหรอ
รับลูกรับหลานเขา
อ่าโรงเรียนกำลังเลิก
เรียนอยู่ข้างหน้า
นะคะ โอ้มีมอเตอร์ไซค์เยอะเลยนะคะที่ถนนแต่ป้าคงไม่ถ่าย
ภูเขาไฟ
แต่ละมี มีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์กำลังวิ่งกลับบ้านนะคะ เยอะเลยนะคะ เอ๊ะกลับมาจากไหนเต่างอยเหรอเนี่ยหรือยังไง
มาทางเตางอยมาทาง โรงเรียน
โอ้เยอะเลยนะคะมีนักเรียน
บ้านคุณจิ บ้านคุณ
เดินตามริมทางแล้วก็มี
มาโรงเรียน
รถมอเตอร์ไซค์ เป็นขบวนเยอะเลยนะคะแต่ป้าไม่ได้ถ่ายนะ
รับลูก รับลูก
ป้าไม่ได้ถ่ายให้เห็นนะคะแต่ว่าป้าให้ ป้าเล่าให้ฟังนะคะว่านักเรียนกำลังเดินตามถนนเต็มเลย แล้วมีรถมอเตอร์ไซค์อ๋อออกจากโรงเรียนนี้เอง โรงเรียนบ้านกกตูมนี่เองนะคะ ไม่ได้มาจากเต่างอยนะคะ ออกมาจากโรงเรียนบ้านกกตูมนี่แหละนะคะก็ โอ้นักเรียนเยอะเลยนะคะทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งเดินตามถนนแต่ป้าก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ ตอนนี้ถึงกกตูมแล้ว อีกไม่กี่นาทีก็จะถึงกกกอกแล้วนะคะ เห็นวิวทิวทัศน์ท้องฟ้านะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายที่ท้องถนนนะคะถ่ายท้องฟ้าแทน ถ่ายท้องถนนมีแต่คนเดินเต็มเลยมีแต่รถนักเรียนเต็มเลยกำลังกลับบ้านนะคะ ป้าเปียกก็เลยถ่ายท้องฟ้าแทนท้องถนนนะคะ นะนะถนนมันสูงอย่าเพิ่งไป เอาที่นี่ก็ได้
ค่อยๆไปนะ
เออค่อยๆไป ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านกกอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ มาถึงแล้วนะบ้านกกอกนะคะ
บ้านยูทูบเบอร์แล้ว
ลดความเร็วนะคะ
ไป ไปถ่ายบ้านลุงพลนะ
หืม
ไปถ่ายบ้านเขาเด้อ ไม่ขออนุญาต
โอ้ยถ่ายเราไม่เอาลงคลิปก็ได้
โอ้ในหมู่บ้านของเพิ่นนะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
อืม
มาถึงแล้วนะคะที่กกอกนะคะ
หมอหนุ่ม
โอ้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย อันนี้มาถึงลานพญานาคนะคะ นี่บ้านของลุงพลนะคะ มีคนอยู่ไหมแต่เราก็จะชะลอชะลอชะลอ ไม่รู้ โอ้ลุงพลไม่อยู่
ไม่อยู่
น้องใบบุญไม่อยู่ โอ้เพิ่นทำอันนี้ตรงนี้ไว้
เราขยับไปบ้านในเนาะ
อ่ะ
ในบ้านใน
อันนี้คงเป็นคุณป้าคำใสใช่ไหมอยู่นี่
กำลังสร้างอยู่ก็มี
กำลังสร้างอยู่ก็มีนะคะ ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ บ้านใครเนาะกำลังสร้าง อันนี้บ้านสวยๆ อันนี้หลังนี้คงจะเป็นบ้านของ นายโพธิใช่ไหม มาถึงแล้วบ้านกกอกใครกำลังถ่ายอยู่ก็ไม่รู้